เต็มถ้วย
ได้ขอใช่ได้ผมเอา
สามคนแล้ว
กิน
ใช้บาน
โอ้
ย่อขามกำแพงมาเลยพี่น้องเอ้ย
ข้าม ข้ามกำแพงเลยแกงไม่ข้ามกำแพง
อ๋อ ที่โทเป็นแต่กินแท่ป่านี่
บ่มีผักกระแยงอ่อนผักกระแยงห่าวได้
เนาะหมูมีผักกระแยงอ่อนเป็นผักกระแยงห่าวผักกระแยงแห้งนะพี่น้องเอ้ย
มันแซ่บแท้อันนี้ดิเอ้ย
เอาโลดใช้เอิดเอ้ยดีเอ้ยเนยมาแน่
มาเด้อแกงใหม่ใหม่ๆมาเด้อ
ถ้วยห้าน้อยใช้ถ้วยไฟกินได้จึงล่างให้เพิ่น
นี่น้ำเบื่อใช่หรอไปน้อง ป้าว่าจะไปเอาผักมาแกงหน่อไม้
อ่าไป
ไปดิน้ำเอ้ยบิวถ่าไปไป
อีกน้องเด้อไป
เอ้ยบิวมีหมูปะเฮ้อ
ตอนท้องพี่เด้กินได้เก่งๆเนี่ย
โอ้มองมองสองชุดเลยตุ๊ ไปไปสบายดีป้าลุงใช้เอ้ยบิวนะเอ้ยบิวนอนบ่
เด้เด้เด้จะมาแซ่
เออไปไปไปดิน้ำเอ้ยไปดูไปฮอนแดดไว้ คุณน่ะเอ้ยดินหมกบานนี่คุณน่ะไปไปชอบมึงไป
โอ้ยคุณนายเอ้ยฉัน
คุณนาย อาบน้ำชองเทื่อนี่แหละคุณนายหน่อยเลย
คุณนายผมคุณนาย
เออไปไหนเอ้ยดินไปแล้วลูก
ไปไปไปขี่รถน้ำเอ้ยไปไป
คุณนายขี่รถไปไหม
ยืนยืนออกไปยืนออกไป
เออนะจ้าไป
พ่อตัวที่จับมันนี่พ่อ
โดยว่ามาเมื่อนี้ว่าจักได้ใดเป็นออกรถมาหรือว่าหรือว่านั่นใด ยังไม่ได้โทรถามมึงอยู่
เฮ็ดเยอะสายตายาวนะ
อืมมาแต่เว้นใครแน่เนาะยันว่ามามืดได้ มันบ่เห็นหุ่ง จักมากับไผแน่ยังไม่ได้โทรถามเบิ่ง โอ้โดยโดยดูเอาเก้าอี้มาให้ พุ่นเอ้ยบิว
จัก
จ๊ะเอ
ถามแม่นั่งบิวว่าเช้านี้ว่ามาเบิดพวกคนอยู่เห็น
เออมาเบิดบ่ลุงเฮิมลุงบุญมาเบิดได้บ่
คือว่ามาเบิดว่าเอ้า
อืม
อันที่มันนั่งมีพะแน่นอนหาก็ขึ้นไปคืนนี่ว่าพารับจับบ่นี่
เอาสามีก็มาบ่บุญมี
ว่าเมียบ่บุญอะไร
เออหากันไปดิแม่นอยู่ป้าจ้อยหากันไปเมื่อคืนนี่เนาะ สบายดีสบายดีมื้อนี้พาตาดำมาดิน้ำเอ้ยบิว
พ่อหมูคืนนึงสิ
จ้ะสบายดีเด้อ จ้าดิไปดิเด้อบิวพูดนะจ้าหาไอ้บิวนี่จ้าจ้าเนี่ย จ้าไอ้บิวจ้าจ้าคือจ้า
ไม่เลี้ยวคุณนาย
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมึงเอ้ยเช
ช่างก้นเด้
ช่างก้นเร็วๆตู้ช่างก้นได้หรอวะ
ช่างก้นเด้
ก้นต้นนะหรอวะ เนี่ย เอาจ้าก็จะจากได้น้ำตากับจ้างามๆกันนะ จ้างาม จ้างาม ใช่
ได้จ่าเลย
เออย่างยากไอ้ตัวไอ้น่ะ จับจับเพิ่น
เป็นพ่อแม่พ่อข้าจ้าเนาะ
อืมบอกเฮ็ดคุมือก็ยากๆแล้วแต่อารมณ์เพิ่น มาเพิ่นอยากเฮ็ดก็สบายดีสบายดีบัดมือเด้อ เนี่ยเอื้อยนะดีนะเอื้อยไป จ้าเอ้ยบิวยังจ้างามงามเอ้ยบิวนะ
น้องดินเด้อเด้อน้องดินได้เฮ็ดน้องเด้อการเด้อเด้อ
พอเด้อ เออแม่ใบบ่มาบ่แม่ใบนี่เนาะบ่ชวนแม่ใบแม่โอนมา พอน้องเชื่อว่าสิเดินทางลงมามื้อนี้เนาะคือว่าซั่นแดะเพิ่นว่านะหากจัก มาหรือยังแล้วก็จักมีไผมาแน่ยังบ่ได้โทรถามเพิ่นเลย ให้ลูกไป อยากขี่บ่ อยากขี่ เออบิวกินข้าวแล้วบ่บิว
เออ
มีหยังกิน มีหยังเด้กินมื้อนี้
ถ้าได้กินข้าวถึงว่าเฮ้ยมื้อนี้คือกายเที่ยงแล้วคือบ่อยากเข้าอ่ะ
อ่า งานบ่อยากเข้าอยากน้ำเลย <laughs> อ่าป้าเตอร์กำลังสิแกงหน่อไม้ กำลังสิแกงหน่อไม้รอบเที่ยง
ไว้เพิ่นไปหาเองว่าน่ะ
เพิ่นไปหาเองป้าเตอร์ไปหาทาง
มาแล้วไปหาน้อย
หามันหมานได้ป้าเตอร์หานะ
จะหยอกข้าว
อืมหาไม่หมานครับ
มาลูก
อยากขี่บ่ลูกอยากขี่
มาขี้มาขี้
บ่ขี่ก็ยายยายได้บิวให้เนาะ มันหักของไอ้บิวได้ลูกเอ้ย
บ่ทันหลาย
เจ้าดินหมักปุ้งนี่นะนั่นดินไม่ดินปุ้งนี่อะยายได้บิวให้นะไอ้บิวเราไปกินข้าวละ
เด็กๆได้ลูกน่ะ
มาดินพี่เด้อมาดินน้องพี่เด้อ อืมป้าจอย
ไปแล้วลูกนะ
ป้าจอยหากระฮอดคืนนี่กับพาละมาอีกเดี๋ยวติเออเฮาก็
ว่าเพิ่นว่าหยอกกันชื่อว่าว่า อันดุ้งบุญกลับแล้วกับป้าจอยบ่ได้กลับว่ะ
เออบ่ว่า
หาบ่เว้นเนาะ
คันน้องบุญมาแล้วก็ต้องมาน้ำกันแล้วล่ะกะ
คันผัวมาก็มาเลย
<laughs> แม่นแหละ
เอาผัวเลย
<laughs> เออคือได้ยินว่าสิไปเวียงสิดอกเฮาก็นึกว่าเพิ่นไปเวียง
ไปแล้วที่เพิ่นไปก่อนเขาไปเขามีไปบ่ทันได้
อืมเพิ่นบ่ทันบ่
ผมเข้ากลับ
อืมเราจังบ่ห่วงเนาะ แม่เพิ่นถามว่าเออบิวนอนกลางคืนให้บ่ไม่ตู้ว่าบ่ได้ให้เนาะเชื่อ เออบิวเป็นคนฮู้เนาะ ไปจะคือหมอเซอร์น่ะเป็นคนดื้อ <laughs> อยากขี่อยากขี่รถไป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 ขี่ไป
ขี่ไปนั่งขี่แล้ว
ไปขี่ไปไม่ตู้ให้ขี่อยู่ไป ไปสิพาไปขี่ไปไป อืม ถึกใจเพิ่น อันนี้บ่มาดินน้ำเอื้อยนะ <laughs> แท้อยากมาดินของดินเอื้อย <laughs> อย่ามาดินของเด่นเอื้อยก็ว่ามาดินน้ำเอื้อย สร้างตาดำเลยเอ้า <laughs> ตาโตวันนี้เพิ่นนะ ระวังล่มเด้อลูกเด้อคอยคอยค่อยๆ
ไปแข่งแข่ง
โอ้ยชาดเนาะ เอ้ยเอ้ยบิวไปเอ้ยเอ้ยบิวไปเราไปเฮ็ดกินน้ำประตูแล้วผู้ เราไปเฮ็ดกินน้ำประตูแล้วอยู่ในครัวผู้ <laughs> เอ้าเอ้า คอยลงลูกคอยลง เจ้าสิถอดเกิบบ่มาถอดเกิบให้มา ยันมืนมา อืมทุจางงามๆก่อน จ้า มาสิถอดเกิบให้นี่มา โอ้เลยบิวได้ยังมากินนะ เนี่ยเราเบิ่งเนี่ยเอาของเรามาดินะ <laughs> อ่านป้าเอาผักคะมาแกงหน่อไม้ได้ป่ะป้า เออ แกงหน่อไม้ตอนเที่ยง กินยังเด้เป็นแซ่บแต่เด้มากินน้ำได้ไหม บ่ให้ ย่านย่านย่านเพิ่นนะ
เอาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสั่งเด้ ฮะเห็นว่าเออบิวหันมียังนะขายยังนะ
ยากยาก
ปิ๊กปิ๊กนะขายยังนะ เออไปเงี้ย มันดินน้ำน้องพี่ลูกน้องดินของดินเจ้าเนี่ย
โอ้ยว่าลูกไปให้ไง
ขายกระแลม เอาเอาเอาค่อยค่อยลูกค่อย
ไหน
แล้วบิวกินยังลูกไม่แทงปากเด้อ
ยังไม่
ไม่แหลมแทงปากเด้อ
เจ้าแม่ไว้ตู้เลย
เออ ของกินแม่มันซื้อไปให้ที่ร้านน้องเจอคอยลงนะ
เนี่ยนี่โจกมา
ระวังเด้อระวังไม่แทงปากเด้อ
เจ้า
โอ้ยบ่เป็นประตูกิน
งานจะโต
เออเออให้เอื้อไปอีกอ่ะ
ในดิ นี่ใน
ให้น้องเธอกินน้ำเลยลูก
ย่าเราโดยกินแล้วเจ้านะ ญาติเอื้อเลย เป็นแป้งนะบุกินเออ
ทิมจะไม่ใช่ว่าจัน
ทีมรถอะไรมันบุกินเนาะเชิญเนาะวิว ไปได้ไหมลูกขึ้นได้แม่ขึ้นได้แม่เพิ่นย่านประตูอะ เอออยู่หันแหละอยู่หันแหละอยู่หันแหละเพิ่นย่านตู้หายเลย
อ๋ออย่าลงเลยไปไปปุ๊บ
โอ้ยมึงเนี่ยเก๋มาอ่ะอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ ขึ้นรถเออไปจะไปโอ้ตกแล้ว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  ฉันเนาะโอ้ยอันนี้ได้สิเพิ่นอยากมาดินน้ำเอื้อยนะบิวเว้ย อย่ามาดินของดินเจ้าพี่ได้บิวเว้ย เงี้ย แซ่บบ่ แซ่บโอ้แซ่บแซ่บอืมอืมอืม อุ้ย อืมเอาโอ้ คอยนะก็ดุฮอนแดดจ้ำอ้ายแดดเอา ค่อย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 ๆอืม มาเล่นน้ำน่องพี่มาอ๋อกินอย่างนี้บ่นี่ เน่พะนะเน่
อ่าได้เอาได้ไป
เน่
ทีนี้ยังครึ่งหนึ่งมาฮักเอ้ยลบ
เจ้าก็อยากว่าเจ้าก็
ปานนี้นะเอื้อยไม่รู้บี้เอ้ยกินน้ำแน่
บอก กินก็ยาดินแล้วดินไปรถไปไปดินแล้วไปไปดินแล้วไปบ่กินก็ยาไปดินแล้วน้อยเดียวน้องนะบิว
ให้น้องในลูกน่ะบี้อยู่ในมันน่ะ
ผู้ <laughs> อายพ่อ คนคอด้วยบิวเด้เด้ถูกไหมลูกอ้าหายตาปะนี่พ่อ
นางนอน
ไปไหนตา
เออไปนั่งกินเค้กไอ
โดยบ่กินก็ยาด้วยไอได้ตุคออีกเด้ได้กินได้ก็คออีกเด้
ยังยังอยู่ครึ่งนึง
เออเลยแม่ไปซื้อให้ไปไปได้เฮาจังไปซื้อเนาะอยู่บุญเนาะ
เธอกินอะไร
กินแล้วเลยบิวกินแล้วกินแล้วไปไปดินไปดินน้ำตาเลยไปบ่กินก็ยาไปละเดี๋ยวเฮาจะไปซื้อเอาเดี๋ยวเฮาไปซื้อเอา น้อยเดียวนึงนะบิวเอ้ยกินแล้วด้วยน้อยเดียวนึง เนาะ
มื้อหนึ่งกิน
แต่น้ำมันก็อยากกันคอซื่อๆแหละ เบือนได้เพิ่นบัดมีก็บ่ได้กินน่ะ คอยคอยไอ้ตาจะยืนดุ ตกนะ โอ้ยช่างเดเตี้ยเลย <laughs> คุณเอิญได้บิวมานั่งดีนำกันใช่ไหม หนึ่งสองสาม <laughs> สิเพก่อนเจ้าของแล้วเนี่ย พากันตกโอ้เจ็บเลย
แม่แก่นะแม่ลายแท้นี่บ่
<laughs> ห่วงของดินกันได้นะเพิ่นนะ
เออดินโฮมได้ลูกพากันดินโฮมได้
โอ้เนี่ยของตาตัวนั้นดุ
หาบ่วงตั้งเห็ดขายไปเอาไว้ปรุงง่ายอยู่หน่อยรถทับไป
เออไปดินของเครื่องไป ของโตบ่ บีจุ้ยบีมีเสียงบ่ของเจ้าเอ็ดเอ็ดบ่ ว้าย เอ้ย <laughs> ฮอนแดดฮอนแดดฮอนแดดมายืนพี่มายืนที่ฮอนแดด ของเจ้าอะไรมีเสียงบ่ของเจ้า เอาอ้าวอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าดื้อกันนะลูกเด้อ
เฮ้ย
หมอเชื่อกับมือไว้ได้ค่อยถึกกันได้สองสาวนี่
อย่าออกแดดอย่าออกแดดลูกหลานอย่าออกแดด
ไปไปพุ่นน่ะตากแดดไปแล้วนี่ไปแล้วไปน้อง
ดินของเครื่องอย่าพูดไปใส่แก๊สผู้เด้อผู้เด้อ
ตามหลังเด็กน้อย
ผู้แก๊สข้าวเด้อเครื่องเด้อ
พูดไอ้ซิมมาแล้วลูก
เออดินได้ลูก
อืม เออนั่งนิดนั่งนิดอืมอืมอืม เออให้เอื้อยดุให้เอื้อยอืม เพิ่นอยากดินของเอื้อยเลยเพิ่นก็ยืนให้เอื้อยเลย นั่งเด้อนั่งเด้อนั่งเก้าอี้เด้อ
เดี๋ยวเรากินอย่างได้ลงมาเปล่าเขาไปดินไผ่
อื ม อืม
น่าหนุ่มยาย่อยก็แต่เช้าผม เอาเงินไปไม่ได้เห็นยังอื่นมันจะดินมากระลก
ไผนะ
อีแล้ว
มีบุญแน่เนาะมีบุญได้มือนี่ โดยมีบุญได้ไปบ่ไปบุญมือนี่ฮะ ไปบ่ขี่มันตะลุดฮู้บ่ไปบ่ เออโอ้ย โดย เออบุญจะพูน มันอย่ามาโฮมพี่ดุบ่ไปแดดกันยะ อืม บ่ขี้ของเอบิวฮัก
ขี่รถขี่ลูกหลานขี่รถไป
บ่ขี้ หายแม่นะมึงเนี่ย
ขี่ไปนั่งไป
ไปขี้รถไปขี้รถ ผู้ให้ละ <laughs> พี่เจ้าเราจนเดียวเบิ่งมึงเนี่ย เพิ่นนะ
ขี่เด้อตามหลังกันล่องเด้อ
อืมอืมอืม เออบิวไปขี่น้องบ่ดุ ปี้เพิ่นน่ะเอิ้นเอื้อยนะปี้ อืมอืม ไปขี่นำกันเด้อ อ่ะให้บิวลงมาเลย <laughs> หัวหัวชักกระเทียมลงเลย <laughs> เข้าโฮมนะลูกเข้าโฮมนะฮอนแดด ยังเดี๋ยวนี้ยังอุ้ยอุ้ยว่าเลยฮะใส่หมวกวะใส่หมวกใส่หมวกเชื่อ ใส่บ่หมวกเชื่อนี่ บ่โอ้บ่ บ่ใส่หมวกเชื่อเนาะ
ตัวน่ะมาเผื่ออยู่ได้เงินแน่น่ะได้เงินได้ไปแล้ว
อืม โอ้ทางป้าตาเฮาก็ย่อเข้ามาเลย
เก่งมันมันกินกระลกมันอิ่มแล้ว
มีสั่งเด้กินเนาะ
เออเขาเชื่อกินมันก็จะอิ่ม มามามาเนี่ย
ยังกินได้ยังกิน
ปลาปิ้งให้ได้
กินกันนะ
เอ้ยบิวกินข้าวอยู่บ่บิวเอ้ย
กินนะ
โดยโดยกินเด้อกินเด้อ ถาปาเตอร์เราแกงหน่อไม้แล้วหั่นน่ะแล้วเด้อบ่ กินข้าวกับยังซะทางนี้
ปลาเพื่อนไงนี่ก็ให้กับกับชิ้นแห้ง
ปิ้งปลา เออ ตาเอิ้นถามแม่เจ้าอยู่ตาแกงหน่อไม้แล้วแล้วบ่แบ่งให้ตู้แน่เจ้า
กินนี่กิน ว่าหำกินมะขาว
แล้วแล้วบ่
แม่เรียกแล้วบ่
<laughs> แล้วแล้วบ่แบ่งให้ตู้กินแน่เจ้า
ได้เลย ทอดทอดทอดเอ้ย
แล้วแกงหน่อไม้เนาะจักหลายจักหน่อยอย่าไปถามเรา
เออ เออเดี๋ยวครับ
กินข้าวเด้อบิวเด้อแม่ตู้ว่าบ่ค่อยกินข้าวเอ้ยบิว
รถคันนั้นก็มีแห้งแล้วจ้ะ
บุคคลข่าวเต็มประตูยังว่า หอนง่ายเลยคือบ่อยากข่าวได้สิ
อืม <laughs> บ่ว่าแต่น้องบิวเลยติขนาดแม่ตู้ยังบ่อยาก
อืม
เอ้ยบิวกินข้าวบ่ลูก แซ่บบ่แซ่บบ่
เพื่อนแม่น้องเชิญไม่กินข้าวลูก
กินจ้อ โดยโดยกินโดด ถ้ากินแกงหน่อไม้นะแม่ไอเตอร์เด้อ โดยจ้ะ โดยจังเด โดย ไปเอิ้นถามปาเตอร์ด้วยฮะเอิ้นถามปาเตอร์ได้แล้วบ่แกงไม้เฮาคอแน่ไปสิไป ไป ไปไปขอแกงไม้ไป มินพะคะกุ้มกุ้มไปจักเนาะเราใส่เสียอมน้ำ ทางสองมหาโจรนั่น ดินของเครื่องเอื้อยดินของดินเอื้อย มาเบิ่งป้าแกงน้ำไม้แล้วแต่บ่เนาะ <laughs> แม่ตู้เราถาซิมน้ำอยู่ ตู้ไอบิว โดยสบายดีพี่น้องโดย อ๋อเต็มหม้อ เอาเราเรากินปลาจักมันยังมีข้าวชดน้ำไม้ร้อนๆแซ่บอยู่หรอวะก็เลยถามป้าว่าแล้วเดี๋ยวบ่แวงมาให้เราแน่ป่ะ จักหน่อยเนาะ คุณเรายอพาข้าวมากิน โดยนี่เนาะกำแพงเฮือนเพิ่นกับเพื่อนเฮาก็ติดกันเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่นแหละใส่ใส่เสียอมเรากินได้บ่เนาะบ่ได้ถามเรา
อยากได้สาม
ไม่ใช่ดอกเพราะว่าเราจ้างอยู่ว่าตูไปเอาผักคะ
สามโมงแล้ว
อืมเดี๋ยวถามมึงละก่อนค่ะเจ้าว่าตูแบ่งออกเนาะ ตู้ใส่ผักคะเจ้ากินได้อยู่บ่ ยันว่ายันว่าคลำ <laughs> บ่คันว่าคันว่ากินบ่ได้แต่ใช่แล้วแบ่งออกเพราะเราท่านได้ใส่อะนะ เออถ่าจักหน่อยฉันเรากำลังใส่ <laughs> ยังไม่ได้เลือกดิ ยันว่ายันว่าผิดพยาธิพะเยา เนาะบิวถ่าจักหน่อยบิวแล้วกำลังขล้นขะแยงห่าวใช่อยู่
เออสักหน่อย
<laughs> เฮ้ยเรายังแกงน้ำไหม้ไปเตอร์ อากาศร้อนแกงน้ำไหม้ร้อนนี่คักแล้วเนาะเพื่อไรไข่ย่อยแล้ว
แต่เราสั่งคือกินได้ถั่วนึงจักเดียว
อืม
กินตู้กิน
แดดฮ้อนขนาด
แล้วมือเจ้าอย่าไปเกาอื่นเด้อล่างมาเด้อ
มาเสร็จไปข้างเนี่ยเป่าหัวทำไม
ฮะ ปาเตอร์เอิ้นเอาเอ้าเมื่อบ่ลูกนะ ป้าหลังแซวเมื่อบัดนี้ แต่โคบเมื่อประตูว่ะ เอาลิ้นของเอื้อยแล้วบัดเมื่อบัดนี้มาเอาแกงน้ำไหม้ให้แม่ตู้ก่อนเนาะ หลานเจ้าเมื่อแต่ป้าเอิ้นแล้วแน่ผู้ กินได้เบิดบ่ได้กระลำแล้วว่ะ เต็มถ้วย
ได้ขอใช่ได้
สามคนแล้ว
กิน
ใช้บ่อน
โอ้
ย่อข้ามกำแพงมาเลยพี่น้องเอ้ย
ขามกำแพงเลยแกน้ำไม้ขามกำแพง
อ๋อ ที่โทเป็นแต่กินแท้ป่านี่
บ่มีผักกระแยงอ่อนผักกระแยงห่าวได้
เนาะบ่มีผักกะแยงอ่อนเป็นผักกะแยงห่าวผักกะแยงแห้งนะพี่น้องเอ้ยเอ้ายังแล่นมาอยู่นี่ ลืมบ่นี่ แล่นเมื่อป้าแม่ลืมบ่ลืมแม่บ่ เออลูกจะขี่รถบ่ เลยไปขี่รถถ่ะ
มัน
เอาป้าบัดเอาเอาถ้วยมาพี่พี่ได้สามมาถอกพี่ได้เอา
ขอบใจเด้อเต็มถ้วย
เต็มถ้วยหอมกุ้มกุ้ม อ๋อเถอะ
เราจะเบิ่งอันนี้กับแกงเอาไหม
อยากเบิ่งอันนี้กินแกงน้ำไม้ฮะดูเอ้ยจังนัว
แต่แซ่บแท้อันนี้ดิเอ้ย
เอาโลดใช้เอิดเอ้ยดิเอ้ยเนยมาแน่
มาเด้อแกงไหม้ใหม่ๆมาเด้อ
ถ้วยเฮาน้อยใส่ถ้วยไฟกินได้จังล่างให้เพิ่น
เออกินได้กิน
อืมเออกินได้จังเงินไปสัน
อืม
โดยไปไปเชิญเซ่ไปเชิญกันไปกินก่อน
เออไปกินพุ่นบ่
เออ
ไปกินพุ่นแล้วกินให้กันป้าไปแหละ เอ้ยบีเว้ย จักใช้พุ่นขี่รถพุ่น
เลยเออไปข้างนั้นจ้ะเออพูดละ
ขี่รถพุ่นพุ่น
มาใหม่อีกเด้
พุ่นมาไม่ได้ขี่รถพุ่น
เรียนมาหลับแม่กิน
โอ้ยขี่รถเลยขึ้นได้ เออเพิ่นนะ ไปว่าเมื่อดีน้องเซลไปว่าเมื่อกินแกงน้ำไหม้บ่
เดี๋ยวพังก่อน
พี่จ้าไหม
เจ็บเจ็บเพิ่นนะ
เจ็บนี่แหละตัวนั่งรถละ
ไปมาเบิ่งน้องกับน้องขี่รถเจ้านี่พุ่น เอ้าเอ้าย่านบัดนี้ <laughs> เพิ่นมาเปิดรถไอ้บิวย่านบ่เอ้ารถไอ้บิวบึ้นบึ้นเลยจะเปิดตัวไหนดู เออจะเปิดอันนี้โอ้ยเปิดอันนี้ติ ก็ขี่ไปได้แม่บัดนี้ ขี่ไปได้แม่มันมันเปิดเลย เพิ่นไปกดเปิดโดยเพิ่นได้ยินเสียงมันเบิ้นเบิ้นโดด ย่านบัดนี้เนาะ เอ้าบ่แม่ใช่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่บ่อันนี้บ่ ปิดไว้ เฮ้ยเอ็น เอ็นเห็นลองเหยียบอันนี้ด้วยเหยียบอันนี้ ฮะ ฮะสิปิดได้บ่อ่ะลอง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  โอ้ยบายบายเดี๋ยวได้วันนี้ไม่ได้ย่านบ่เหยียบนะดุเหยียบมันดำนะเหยียบมันดำตีนะเหยียบดูเหยียบดู เหยียบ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 ก้อนเหยียบก้อนจังมา เด้อเอ็น ปิดเนาะปิดไว้เนาะปิดไว้เนาะ เฮ้ยปิดได้มันนี่แม่ก็ปิดบ่เป็นบัดนี้ เอ้ปิดแล้วปะ เฮาเมื่อกินแกงไหมปะ
ไม่ไม่ไม่กินได้ใช่
เออ
ไม่กินได้
กินเลิศกินเลิศไปเดี๋ยวเฮามากินน้ำป้า ไปลงมาลูกลงมา ยากคืออย่างนี้ดินของเอื้อยฮักได้ลูกเอ้ย อืมไปไป นี่มาบิดประตูไปให้เอื้อยเด้อ หาไม่เกิบเจ้านี่อ่ะปิดไว้ให้เอื้อยอ่ะปิดไว้ให้เอื้อย เออ โอ้ไปดื้อของดินเอื้อยเลย อืมเนาะ ไปสักไปพี่น้องเอ้ยเนาะพาตาดำมือหากินข้าวแกงน้ำไหม้น้ำป้าก้อนนี่ แบ่งมาไม่ตู้เพิ่นก็มากินเนี่ยนะ เอ้า ตกใจว่าแต่ดิ ไป ลาไปดูเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย ใช่ โอ้ยแต่ได้สร้าง ป้าป้าบอกไอ้บิวมาดินน้ำเฮาป่ะมาดินอยู่เพื่อนป้าเตอร์ว่าจังเย็นๆป่ะ โดยนะแม่พี่น้องพัตรามกลับไปหาข้าวกินน้ำก่อนเนาะข้าวเที่ยงแกงน้ำไหม้พี่น้องเลยเนาะ ไปเด้อเมื่อเมื่อป้ากันเด้อเมื่อป้ากัน ไปกันเด้อ ป้าไปแน่ของไอ้บิวดูได้จะมาดินน้ำเราอีกเนาะ เมื่อกินข้าวก่อนเนาะ ไป ลาป้าลุงแล้วพบพ่อกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ไปแล้วเอาไปให้เอ้ยแม่ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายเอาไปให้เอ้ยก่อนดู บอพนนะ บอพนนะบอกให้เอาไปเอ้ยกับบอพนนะ ไปเลยเอาแม่เกิดไปตาดู เกิดไปตา เกิดตา
ให้ลูกชายในทานตีนพงท่าน
อืมตีนฮอดในเพิ่นแล่นพากันแล่นเมื่อกี้นี่บอกเอ้ยบิวแน่ เอาไปใช้นะ <laughs> เอ้ยถามมาเอาไปใช้ <laughs> ให้น้องป้าน้องหมอเมื่อดอกเด้อโอ้ยเราก็ห่วงเขาแล้วเอาไปใช้หน้าเราอ่ะ เออเด้เราไปไหว้เด้เด้นี่เด้เกิดไอ้ตา ไปเมื่อมานี่ อืมแล่นเลยบางเนี่ยบายบายไอ้บิวเจ้าหน่อยมาดิน้ำน้องเด้อเจ้าหน่อยไปดิน้ำน้องลูกเด้อ จะได้ไปบุญเด้อไปเด้อไปบุญเด้อ โดยโดยจ้ะ เมื่อแหละไปเล่นเมื่อลูก โอ้ยเราห่วงของของดินแล้วเอาไปใช้นั่นเราอะ ไปไปกินข้าวแม่พี่น้องเอ้ยเนาะลาแม่พี่น้องสำนี้แหละเนาะ พบพ่อกันคลิปหน้าเด้อแม่พี่น้อง